สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผู้รับชมนะ ในวันนี้หมอมายไม่ได้มาทำ Pick a Card อ่านไพ่นะคะ มีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะ ก็คือในช่อง Mindiary Tarot นี้เนี่ยหมอมายจะไม่ได้ลงคลิปอย่างที่เคยลงนะคะ มีการหยุดลงคลิปทำคลิปนะสำหรับช่องนี้ ก็บอกไม่ได้นะคะว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ แต่เอาเป็นเพียงว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับมันหมดวาระนะคะที่หมอมายจะทำในช่องนี้นะ หมอมายเนี่ยรู้ตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ราวๆ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ มันเป็นการรู้ตัวโดยเพราะว่าเวลาที่หมอมายออกมาทำคลิปเนี่ยนะคะ ในแต่ละ Pick a Card ในแต่ละ part นะรู้สึกว่า energy มันไม่เหมือนเดิม คือมันรู้สึก มันหน่วงนะ แล้วก็มันมีแรงฝืนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมคะ ก็คือมันต้องเท้าความไปเนาะกับช่องนี้ที่หมอมายทำ คือมายต้องบอกว่าโอเคใน talent ความสามารถของการสื่อไพ่สื่อพลังงานจิตวิญญาณเนี่ยใช่มันยังคงซึ่งเป็นทางหลักนะ เป็นความสามารถที่มาจากตัวของมายเองนะคะ แต่เพียงแต่ว่าในรูปแบบ pattern เนี่ยกับช่องเนี้ยมันหมดวาระ เพราะว่าจุดเริ่มแรกที่หมายทำช่องนี้ขึ้นมา มันเกิดจาก2อย่างค่ะ อย่างแรกใช่ มันเป็นเจตนารมณ์อุดมการณ์ตั้งใจ ที่อยากเอาประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของเราที่ผ่านมาเนี่ย จะสามารถเป็นประโยชน์ที่ดีนะ ช่วยเหลือคนอื่นยังไงได้บ้าง แต่มันต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบของการทำช่อง YouTube การอ่านไพ่ยิปซีแบบนี้นะคะ มายจะเปิดเผยข้อมูลบางส่วนด้วยนะ ก็คือมันเริ่มจากการที่มายเนี่ยจับพลัดจับผลูนะคะ ไปรู้พวกความรู้ด้านของกฎแรงดึงดูดเนาะ มันก็จะพ่วงมาด้วยแน่นอนเป็นเรื่องของการทำพลังงานอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แน่นอนรวมไปถึงการเสริมสร้างพลังงานใหม่อะไรนะ ในเรื่องของการเยียวยา แต่เนี่ยจริงๆในช่วงเริ่มต้นตอนแรกนั้น คิดว่าตัวเองอะเยียวยาแล้วเข้าใจแล้วนะคะ แต่จริงๆอะพอเวลามันผ่านมานะคะ มันยังไม่ได้เป็นในระดับที่มันลึกจริงๆ มายก็ไม่รู้นะ เหมือนมันอาจจะข้ามขั้นหรือเปล่า ก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน แต่โมมายก็เริ่มจากการเขียนนะ โมมายจะมีสมุดเล่มหนึ่ง นะคะ ที่เขียนมาตั้งแต่แรก แต่ว่าโอเค สมุดเล่มนั้นไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่เขียนพัดต่อมาในช่วงปี 2 ปีที่แล้วเนาะ ซึ่ง สมุดเล่มนี้เนี่ยก็คือมายเขียน ใน ทุกวันเลย มีวินัยมากนะคะ หน้านึงจะเขียนเป็นการขอบคุณนะ ขอบคุณตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณแม้กระทั่งข้าวทุกมื้อที่หมายทานจะ มื้อเล็กหรือมื้อใหญ่ หรือจะเป็น รอยยิ้มที่เราได้ทักทายกับ คนที่เขาชงกาแฟ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือมายเขียนการขอบคุณในแต่ละประจำวันชีวิตละเอียดมาก นะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะ ที่ ให้กำเนิดเรามาเนาะ ให้การ support อะไรบางอย่างเรามาในเชิงของ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็เขาก็ยังอยู่กับเรา แล้วก็ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วในเส้นทางผ่านชีวิต journey ของมาเนี่ย ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยก็มีบาดแผลปมเป็น trauma ที่หนักมาก ตั้งแต่แรกเริ่มในครอบครัวนะคะ โอเคเนาะ ก็มีอย่างอื่นอีก แล้วก็อีกหน้านึงหมอไม้ก็จะเขียนเป็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ก็จะแยกเลยเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับ ความ success นะคะ ในรูปแบบชีวิตของหมอไม้เนาะ ย้อนไปเลยสิ่งที่ไม้เขียนตรงนี้ก็คือเขียนเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะ ที่เราเริ่มเห็นความตั้งใจอุดมการณ์นี้ของตัวเอง แล้วทุกอย่างก็เริ่มทยอยมา ตั้งแต่ การไปศึกษาไพ่ นะคะ การมี จุดประกายอะไรให้ทำช่องหมอไม้ก็ศึกษาเอง ทุกอย่างก็คือเป็นครูพักลักจำหมดเลย นะ โอไมไม่ได้แบบ ไปเสียตังโรงเรียนที่ไหนเลย นะคะ ก็อาศัยใน การดูข้อมูลแล้วก็ลองทำ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จนได้เกิดช่องนี้เนาะ ย้อนไปที่ อย่างที่บอกมี2ปัจจัยที่ไมทำช่องนี้ตั้งแต่แรก ปัจจัยแรกผ่านไปแล้ว ปัจจัยที่2คือมันมาจาก บาดแผลค่ะ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าณปัจจุบันนี้โอไมกำลัง ออกจากตัวตนเก่าเรียบร้อยนะคะ บาดแผลเก่า ไม่มีอิทธิพลกับจุดชีวิตใหม่ต่อจากนี้ของไมอีกต่อไป นะ มันก็ได้เวลาเหมือนกันที่ พลังงานใหม่ของไมก็เริ่มที่จะไม่สอดคล้องค่ะ มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยที่ไมทำช่องนี้ในระยะหลังๆมาแล้วก็รู้สึก เหมือนรู้สึกว่ามัน heavy อะมันหนักไป นะ แล้วก็ที่บอกว่าเกิดจากบาดแผลมันเป็นเพราะ ในส่วนลึกๆเลยนะที่หมอมายทำช่องนี้ตั้งแต่แรกก็คือมันแฝงมาด้วยกันที่หมอมายอยากจะพิสูจน์ค่ะ พิสูจน์กับทุกคน <laughs> บนโลกหรือตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่กลุ่มสังคม นะ ว่า มันจะต้องอยู่ให้ได้หรือแบบ เราไม่เป็นภาระใคร นะคะเพราะว่าตัวหมอมายเนี่ย ไม่ได้เรียนจบนะคะ หมอมายออกมากลางคันในช่วงปี3มันมีจุดหักเหของชีวิตเนาะ ตอนนั้นก็เป็นอะไรที่เข้าสู่เส้นทาง Dark Night of the Soul เลยที่มันยาวนานมาก นะหมอมายมีปัญหาหนัก กับทางครอบครัวจริงๆมันมีปัญหามาตั้งแต่เด็กด้วยค่ะ ที่เกิดจากการเปรียบเทียบนะ แต่พอเราตื่นรู้จริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่จะ โทษสิ่งภายนอกเลย มัน เป็นประสบการณ์บางอย่างเฉพาะให้เรา ตื่นขึ้นให้เราแบบเห็นตัวเองว่าจริงๆเรามี purpose อะไรอะ มายคงไม่ได้มานั่งเล่า detail ทั้งหมดนะคะว่า Dark Night of the Soul มายเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่จะมีคนแน่นอน จะมีคน คนหนึ่งหรือไม่กี่คนนะคะที่เขาจะได้รู้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือต้องบอกว่ามันหมดเวลาของช่องนี้ที่มายจะทำต่อ เพราะว่ามายไม่อยาก ฝืนพลังงานตัวเองอีกต่อไปแล้วนะ สิ่งที่มันเป็น talent พลังงานของมายมันกำลัง ต้องใช้คำว่ามันเหมาะสม ไปสู่อะไรในสิ่งใหม่ที่มันเบาขึ้น มันเป็นทางที่ถูกต้องมากขึ้นจริงๆ นะคะให้กับ ชีวิตของหมอมายเนาะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเป็นช่อง Sound of Love Tarot นะคะถ้าใครยังไม่ได้แบบ ไปดูหรือติดตามก็อาจจะโยกย้ายไปช่องนั้นก็ได้นะ แต่เนี่ยก็คือ Purpose มายมันเป็นในเรื่องของความรักค่ะ โมมายมี ความเชื่อแล้วก็มีความปรารถนานะคะในเรื่องของ การสมปรารถนาเรื่องของความรักนะ อันนี้ก็จะแชร์เหมือนกันคือแต่ก่อนเนี่ยช่วงที่เรา lost นะคะผ่านเส้นทาง Dark Night of the Soul มีช่วงของการต้อง ทบทวนอะไรหลายอย่างกับตัวเองเลยว่า ยิ่งโดยเฉพาะในที่เป็นมาเนี่ยพอเรามี trauma ตั้งแต่เด็กมานะคะ มันก็ ส่งผลต่อเนื่องมาเลย ก็คือการที่หมอเนี่ย เจอภาวะความสัมพันธ์ที่ถูก trigger หลากหลายความสัมพันธ์มากนะคะ ทั้งในแบบเพื่อนที่เคยรู้จัก ทั้งในแบบ ความสัมพันธ์แบบความรักนะ มันก็เป็นทอดทอดมานะคะ ยิ่งความสัมพันธ์ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดเลยที่เคยมีประสบการณ์เนี่ย เจอคนในกึ่งรูปแบบกึ่ง Narcissist อ่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเป็น เส้นคั่นน่ะที่หมวยก็ต้อง ดูมากขึ้นนะ เพราะว่าความสัมพันธ์อย่างล่าสุดที่หมอมายเจอลักษณะคนที่เป็น Narcissist อ่อนๆเนี่ย มันก็จะคาบเกี่ยวระหว่างเขามีพฤติกรรมแสดงออกถึงอะไรที่ เขา appreciate เรา มากๆ แต่ในขณะเดียวกันบางพฤติกรรมก็ เหมือนกดเราไว้เหมือนกับ ต้องใช้คำว่า เหมือนกับก็มีบางส่วนที่ดูเป็นส่วน dark ที่ไม่ส่งเสริมต่อการ เติบโต หรือยิ่งเน้นเลยก็คือเป็น trigger ปมลึกๆในความสัมพันธ์ที่เราโหยหามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วหมายก็ผ่านมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่า มายก็ได้ตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วที่มายเคย ปรารถนาในเรื่องของการสมหวังในเรื่องของความรักรักแท้เนี่ย มันเป็นแค่เพียงว่าเราโหยหาจากความสัมพันธ์คนข้างนอกหรือเปล่าที่เกิดจากบาดแผลในวัยเด็กเกิดจากการไม่ถูกเติมเต็มในตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้มายได้คำตอบนะใช่มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้นแต่ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือจริงๆแล้ว นับตั้งแต่วัยรุ่นมานะลึกๆที่มายมีในใจตลอดมายก็มีความรู้สึก เชื่ออยู่ในใจลึกเสมอเวลาที่ได้เห็นโดยเฉพาะเลยนะคะเห็นตัวอย่างเห็นภาพนะของ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้แบบแก่เฒ่าด้วยกันยั่งยืนด้วยกัน แล้วมายก็รู้สึกอบอุ่นเสมอที่ได้เห็นต่อให้แม้ว่า สถานการณ์ชีวิตของเราตอนนั้นตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้าง dark แล้วก็มืดมนมากก็ตาม มายเลยรู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ทั้งหมด ในความปรารถนานี้ที่เกิดจากปมมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความปรารถนาจริงๆเป็น purpose ของมายนะคะ พูดง่ายว่า กว่าจะมา พูดได้พูดง่ายว่ากว่าจะมาถึงจุดที่ เราจะเลือกอะไรจริงๆอะกับตัวเองกับชีวิต โห ก็ใช้เวลามา ค่อนชีวิตแล้วเนาะ ปีนี้มายก็36นะคะ อาจจะนับตั้งแต่เป็นวัยรุ่นก็ได้ ที่ว่าช่วงเรียนมหาลัยเนาะ แต่เนี่ยพอมายออกจากปี3ก็ไม่ได้มีช่วงเวลา ของการมีชีวิต มหาลัยหรือวัยรุ่นเหมือนคนอื่นนะ เพราะว่า ตอนนั้นก็คือเหมือน มายก็อธิบายไม่ถูกได้ทั้งหมดนะคะ แต่มันเหมือนกับมีอะไรที่เป็นแรงขับแรงผลักเนี่ย ให้มายออกไปสู่เส้นทางที่เหมือนคนอื่น ไปมีประสบการณ์นะคะ นะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นการมาบอกกล่าวซึ่งกัน ยิ่งใครหลายคนที่ฟังช่อง Mindiary Tarot มาเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไม หลายพลังงานที่ดูคลิปออกมาเนี่ยอ่านไพ่จิตวิญญาณที่ค่อนข้างลึกนะคะ มาเจอคอมเมนต์ แล้วก็เจอทั้งคนที่มาดูดวงส่วนตัว หลังไมค์เนี่ยบอกกันหลายท่านจริงๆนะ อันนี้แบบ พูดด้วยสัตย์จริงเลยก็คือ หลายคนบอกมายว่ามายอ่านไพ่จิตวิญญาณลึกซึ้งมากไม่เหมือนกับที่อื่นสักเท่าไหร่เงี้ย อันนี้มายก็ต้องบอกนะว่าคือ มันอาจจะด้วยอุดมการณ์เนาะอาจจะด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของมายเวลาที่ หมอมายอ่านถ่ายทอดออกไปเนี่ย มันก็สอดแทรกไปจาก ความรู้จากประสบการณ์ส่วนตัวของมายนะคะมันไม่ได้อยู่ใน มันไม่ได้อยู่ในตำราความหมายไพ่ตายตัวอย่างนั้นน่ะ แล้วแน่นอนแม่หมอแต่ละท่านก็มี journey มี purpose มี แนวทางเส้นทางการอ่านไพ่แตกต่างกันไปนะคะ หมอไม้ก็เป็นในลักษณะเช่นนี้นั่นเองเนาะ ใครที่เคยเรียนไพ่ส่วนตัวของไม้ไปอ่ะ เนี่ยแหละไม้ก็อยากจะบอกกับพวกคุณที่เคยเรียนนะคะว่า คุณก็มี รูปแบบหรือว่ามีเอกลักษณ์ในตัวคุณนะ คุณแค่ต้องไม่เอาอะไรภายนอกมาตีกรอบ หรือมาทำให้คุณเนี่ย ไม่เชื่อ ในเส้นทางหรือเอกลักษณ์ในแบบของคุณเพียงเท่านั้นเอง นะคะ ประมาณนี้นะ มันจะบอกว่าก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห ถามตัวเองย้ำแล้วย้ำเล่านะว่าจะพูดดีไหมนะคะร้องไห้ก็ร้องมาแล้วนะคะ เพราะมันค่อนข้างแบบเซนซิทีฟมากอะ ในบางอย่างที่เราจะพูดบางส่วนข้อมูลตรงนี้ของตัวเองเนาะ ก็โอเคนะคะ พูดมาได้แล้วจนถึงตรงนี้เนาะ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีกับการมาเปิดเผยบางอย่างวันนี้นะคะ ก็เลยตั้งใจนะว่า พูดถึงใครหลายคนก็คงจะเจอปัญหาชีวิตนะคะ ในต่างสถานการณ์ต่างรูปแบบต่างภาวะกันไปเนาะ แล้วก็ถ้าถามถึงว่ามายผ่านมาได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นก็คือมายผ่านมาด้วยตัวเองนะ แล้วก็ DIY ไก่แน่นอนไม่มีคนที่มายจะพูดเชิงลึกแบบนี้ได้จริงๆ ไม่เคยหาจิตแพทย์นะ แต่ก็น่าจะเคยเป็นซึมเศร้าอยู่บ้างนะคะ ที่มันนานมาแล้วนะ พอมายเรียนรู้เรื่องพลังงาน มีความรู้อะไรเหล่านี้เข้ามามากขึ้น มันเลยทำให้มายอะมองถึงคนที่ผ่านมาในชีวิตอะ ยิ่งโดยเฉพาะเลยก็คือคนที่เป็นบทเรียนของเราอะ คนที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ถูกไหม เป็นความเจ็บปวด เป็นสิ่งที่มา trigger แผลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนอะ ให้เรามองลึกลงไปในตัวเองจริงๆอีกที หรือบางทีก็เป็นการมองว่าบางบทบาทเราก็อาจจะกลายเป็นครู เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งให้กับพวกเขาอีกทีก็ได้ มันสลับกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต่างกัน บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า oneness ใช่ไหม ในตามความเข้าใจของมายนะ oneness ก็คือหมายถึงจิตวิญญาณทุกคนเป็นจุดต้นกำหนดจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราก็ไม่สมบูรณ์แบบ เราก็ผิดพลาดได้ คนที่เขาเคยทำไม่ดีกับเรา เขาก็มีเบื้องลึกอะไรที่อาจจะบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนมาจากเส้นทางบาดแผลของพวกเขานะคะ ถ้าคุณสะท้อนมองกลับอย่างเงี้ย คุณจะเข้าถึงแก่นของการให้อภัยจริงๆค่ะ ให้อภัยในแบบที่คุณไม่ต้องทำสมาธิหลายๆชั่วโมง คุณไม่ต้องไปลงคอร์สเรียนอะไรมากมายที่ไหนนะคะ แค่คุณฝึกมองแบบนี้อยู่กับจิตตัวเองนะ ใช่ มายต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงค่ำคืนแล้วคุณให้อภัยได้หรือคุณเก็ตได้นะคะ การที่มายออกมาพูดในวันนี้เพราะมายผ่านมา6ปี นะคะ แล้วก็ในระหว่าง 6 ปี ใช่ มันก็จะเป็น step มานะ จน มายก็ทยอยอะปลดเปลื้องนะคะ กับภาวะบาดแผลเหล่านั้น ผู้คนต่างๆเหล่านั้นนะคะ มายก็อยากจะถือโอกาสผ่านคลิปนี้เลยนะว่าสำหรับใครหลายคนที่ตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในชีวิตของมายนะคะ มายกล้าพูดได้เต็มปากว่ามายไม่เคยที่จะมีเจตนารมณ์ที่ไม่ดีอะไรเลย แค่พลังงานไม่ตรงกัน แค่สิ่งที่มายพอจะประสบกับตัวเองมาแล้วมันได้ผล มันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆเนี่ย แล้วมายอาจจะถ่ายทอดไม่ได้ดีทั้งหมด มันก็จะมีอะไรที่มายไม่ได้ทำถูกต้อง 100% ทั้งหมดนะคะ แต่มายไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับพวกคุณ เพื่อนที่หล่นหายไปจากชีวิตของมายนะ มายก็แค่หวังว่าก็ให้มีเส้นทางที่ดีขึ้นสวยงามในแบบของคุณต่อไป โอเค แล้วมายก็อยากจะขอขอบคุณในทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง mindiary tarot นี้มาโดยตลอดนะคะ นะ สิ่งสำคัญแน่นอนก็คือมันไม่สามารถเกิดช่องนี้ได้ หากปราศจากทุกๆคนนะคะ ที่มา support มารับพลังงาน มาให้กำลังใจหรือเป็นคำติคำแนะนำใดๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรที่จะออกมาแชร์ออกมาแจ้งอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะมีคลิปถัดไปในช่องนี้นะคะ หรือคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ